กราบทักทายสบายดีพ่อแม่พี่น้องทางฝั่งไทยและฝั่งลาวหรือต่างประเทศมื้อนี้เข้าสู่ช่องหยีงลี้ สาวลาวคือเก่าเด้อจากมื้อนี้สาวหญิงสิมาเฮ็ดเมนูป่นกบสาวหญิงต้มกบป่นอาหารแลงพี่น้องเพราะว่าบ่มีแนวกินพ่อเพิ่นไปหากบมาเพิ่นได้กบประมาณโลกว่าพุ่นแหละพี่น้องพ่อเพิ่นนั่นหาเอาแบบเพิ่นหาเป็นเพิ่นว่าเพิ่นหาเปิดเอาแถว แถวอันป่าผักขะแยงว่าหม้องใดมันรกๆแล้วแล้วเราว่าเราเปิดนะเราว่าเราเปิดแล้วได้ประมาณโลกว่าพุ่นเลย แล้วก็สาวหญิงเอามาต้มสองโตพี่น้องมื้อนี้ อาหารแลงของสาวหญิงก็คือป่นกบ แล้วก็สิป่นกบต้มหมักบวบต้มหมักมะเขือพวงเนาะทุกคน นี่มะเขือพวง เดี๋ยวสิให้พี่น้องเบิ่งมีหมักบวบนำมีมะเขือนำนี่ทุกคนนี่อันนี้หมักบวบหมักบวบก็พอดีกินพี่น้องบวบอ่อนๆแล้วก็มีหมักถั่วพูอ่อนๆหมักถั่วพูแล้วมีมะเขือพวง บ้านชาวหญิงเพิ่นเอิ้นว่าหมักแข้งเด้อแต่ว่าพังพี่น้องทางฝั่งไทยเพิ่นน่ะสิเอิ้นมะเขือพวงทุกคนแล้วมีมะเขือ อันนี้เพิ่นเอิ้นว่ามะเขือ <laughs> มะเขือน้อยเนาะทุกคนมะเขือเปราะน้อยอันนี้เพิ่นสิเอิ้นมะเขือน้อย แล้วก็สาวหญิงต้มกบแล้วแหละแต่ว่าสาวหญิงบ่ได้ต้มให้พี่น้องเบิ่งตอนต้มนะนี่ แล้วแล้วพี่น้องมันมันกบ มันมันพี่น้องต้มกบสาวหญิงต้มใส่หัวจังไคร้แล้วก็ใส่อัน ส้มมะขามเนาะทุกคนสาวหญิงก็สิมาป่นตอนนั้นเอาใส่หม้อตอนต้มเนาะบ่ได้ให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องอันนี้สาวหญิงก็สิค้างหม้อไว้สิไว้ลวกอัน สิไว้ลวก หมักบวบแล้วก็มะเขือพวงเนาะสาวหญิงสิไว้อัน ลวก กินกับป่นกบหั้นแหละทุกคนทุกคนหม้อสาวหญิงฟดแล้ว สาวหญิงก็สิได้เอาหมักบวบลง ลวกหมักบวบพี่น้อง ลวกก็คือต้มต้ม ต้มให้เพิ่นสุกจั่งมากินกับป่นกบ ตัวใดมันยาวแรงสาวหญิงก็ได้หักเอาพี่น้อง บักหลายหลายหนึ่ง มะแข้งก็สิลวกเพราะว่าคันเรากินดิบหลายแล้วเพิ่นว่ามันสิอั่นร้อนในพี่น้องมักมะเขือพวงนี่คันเรากินสุกน่ะดีกว่า คือว่าแหละเนาะทุกคนอิหยังก็เราต้องกินสุก หอมเด้หอมบักบวบเด้พี่น้อง สาวหญิงก็สิอัดไว้บัดนี้ นี่พี่น้องสาวหญิงสิมาป่นกบเด้อบัดนี้ทุกคน สาวหญิงอัดประตูไว้มื้อนี้ลมแรงแรงคันบ่อัดประตูแล้วได้ยินแต่เสียงลมพี่น้อง อื้อหือขาเพิ่นหลุดออกเลย บ่ทันได้ตำซะพี่น้องเอ้ยสาวหญิงอั่น ต้มกบเปื่อยแรง ตักออกแต่หม้อก็ขาหลุดคะรวยออกโลด อืม ป่นกบสาวหญิงสิบ่ใส่บักพริกเด้อพี่น้อง บางครั้งสาวหญิงแบ่งให้เขาพ่อสาวหญิงก็ใส่ต่างหาก เพราะสาวหญิงกินเผ็ดบ่ได้ <laughs> บ่ได้กินบักพริกหั้นนะ บ่แม่นว่ากินเผ็ดบ่ได้ดอกทุกคน บักพริกน่ะถือว่าสาวหญิงบ่ได้กินเลย ป่นกบใหญ่เด้อมื้อนี้บ่แม่นป่นกบน้อย สองโตก็จนบักหลายๆหนึ่งพี่น้องเอ้ย สาวหญิงป่นกบจะบ่เฮ็ดแหลกปานใดพี่น้องเฮ็ดแหลกปานใดแล้วบ่แซ่บ มาตัวพี่น้องสาวหญิงไปค้นออกมาจากตู้ ผักหอม กับผักสะไลด์ผักสะไลด์จักสาวหญิงเฮ็ดแนวใด อันนี้ผักสะไลด์นะย่าเฒ่าเซนเพิ่นฝากมาให้อีพ่อเมื่อเมื่อวานนี่เพิ่นฝากมาให้ จักมีหมากอิหยังแหน่พี่น้อง อันแม่แม่ย่าเฒ่าเซนน่ะเวลาอันเขาอีพ่อเมื่อบ้านเพิ่นน่ะ อิหยังอิหยังเพิ่นก็ย้านย้านสาวหญิงบ่ได้กินแบบว่า คันไปนำกันกับสาวหญิงน่ะถือกันย่าเฒ่าเซนน่ะแบบเพิ่นต้องมีแนวฝากมาให้เพิ่นมีเพิ่นมีอั่วแหน่มีแหนมแหน่เพิ่นฝากมาให้ เห็นเฒ่าเซนเอามาให้ป้า เพิ่นบอกว่ามาแต่บ้านย่าอันนี้มักนอดพี่น้อง หมากกะทันก็ได้หมากหนึ่งโอ้ยหมากหนึ่งก็เอาให้ แล้วก็จักหมากอิหยังนี่พี่น้อง หมากสะไลบ่ เออหมากสะไลอันนี้น่ะบ่รู้ว่าหมากอิหยังสาวหญิงบ่เคยกินเบิ่งก่อนเด้อ หมากอิหยังวะ เออน่าสิเป็นหมากสะไลคือกันแต่บ่รู้ว่า คือบ่คือกันจ้ะ สิกล้ากินอยู่บ่สาวหญิงบ่เคยกินสาวหญิงเคยกินแต่หมากสะไลแบบนี้พี่น้อง แบบนี้นะสาวหญิงบ่เคยกินแต่อิหยังอิหยังเพิ่นก็เก็บให้พี่น้องเอ้ยคันเมื่อหาเพิ่นน่ะย้านตั้งแต่ บ่ได้กิน หมากนอดนี่กินส้มแซ่บเด้พี่น้อง เพิ่นรู้ว่าสาวหญิงมักกินบ่เพิ่นจึงเอามาให้แต่แท้เพิ่นเอามาให้บักหลายๆนะพี่น้องสาวหญิงกินมื้อวานนี่ก็เบิดสี่หมาก แล้วก็บ่จักอิหยังอีหยาโอ้ยจะแม่นสัตว์เอาให้พี่น้อง อันนี้ผักหอมพอดีสาวหญิงสิมาใส่ป่นอืมจะแม่นสัตว์เอาให้ ผักหอมก็เอาให้ เลาดีเด้พี่น้องแม่ย่าอั่นเฒ่าเซนน่ะ หมากสะไลผักสะไลนี่ก็เอาให้ที่จริงก็บ้านสาวหญิงก็มีอยู่ดอกพี่น้องแต่ว่าเพิ่นอยากให้ได้กินหั้นนะเพิ่นย้านบ่ได้กินเพิ่นก็เลยอั่น จัดให้ทุกอย่าง ใส่น้ำหลายๆพี่น้อง จั่งแซ่บ <laughs> ใส่น้ำหลายๆว่าซั้น เสียงไก่น้อยก็ฮ้องเท่านั้นพี่น้องเพราะมันหนาว อากาศหนาวเลยหาไก่บ่อนไก่สินอนก็บ่มีเพราะว่าหนาวแรงแซ่บพี่น้องแซ่บอืมสาวหญิงสิใส่หมักพริกในวันนี้สาวหญิงตักออกแล้วสาวหญิงก็สิใส่โอ้ยหนาวเด้พี่น้องเอ้ยอืมปรุงน่ะบ่ได้ปรุงหยังเด้อพี่น้องใส่แต่หมักพริกเพราะว่าสาวหญิงเฮ็ดพอดีแล้วสาวหญิงเอารสดีใส่นี่พี่น้อง พอดีอั่นป่นกบแล้ว พอดีอั่นหมักบวบก็สุกมะเขือพวงก็สุกพี่น้องสาวหญิงสิมาปรุงเลยบัดนี้ มาปรุงแล้วก็จั่งสิตักออกใส่กระโตกเลยพี่น้องบัดนี้พร้อมกินบัดนี้ป๊าดโต ฟดรวยๆจี้จั่งซี้เลยป่นกบกินยามมื้อแลงโอ้ยไก่น้อยก็หนาวพี่น้องเอ้ยฮ้องอยู่ยั่วๆอยู่มาเด้อพี่น้องมากินข้าวแลงนำสาวหญิงเด้อป่นกบมื้อนี้ป่นกบแล้วก็มีอันอืมมีหมักบวบลวกแล้วก็มีหมักถั่วพูทุกคนแล้วก็มีมะเขือแล้วก็มีมะเขือพวงนำมะเขือพวงก็ต้มมาเด้อมาเด้อมากินข้าวนำสาวหญิงเด้อพี่น้องเด้ออาหารแลงของสาวหญิงมื้อนี้หนาวหนาวกินข้าวแต่เว็นเนี่ยทุกคนเพราะว่าอากาศหนาวน้ำก็บ่ทันอาบกินข้าวแล้วสาวหญิงไปหาอาบน้ำกระเทินได้เฮ็ดกับข้าวแล้วก็เลยเฮ็ดกับข้าวไปก่อนทุกคนมาเด้อมาเด้อไผมักกินป่นกบเด้อมาเด้อทุกคนกินข้าวแลงนำสาวหญิงเด้ออากาศหนาวหนาวทุกอย่างไปจังนะบังนู้นเอาลงอีกครั้งอืม มันบวบก็อ่อนอ่อนเพื่อจะกินพี่น้อง
บอกให้นี้นะใช่แล้ว
อาหารบ้านๆเขายังเป็นคนกบจ้าของเถิงเลยคน เอานอนทุกคนบัดนี้จะขอตัวกินข้าวกันเด้อทุกคน อาหารกำลังแซ่บ ถ้าให้มักคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดคอมเมนต์กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปหน้าทุกคน ฝากพ่อแม่เป็นกำลังใจให้หยีงลี้สาวลาวหน่อยเด้อทุกคนเอาเป็นว่าคลิปนี้กราบสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องบ๊ายบาย